ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1รับผิดชอบโดย คุณครูพจนีย์ ตั้งอิทธิโภไคย ผู้รับผิดชอบวิชาวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะพบกับ Teacher ปานะคะ วันนี้ Teacher ปาจะพาเด็กๆ มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ในสัปดาห์นี้ Teacher ปาจะพาเด็กๆ มาทบทวนก่อนสอบกลางภาคนะคะ สิ่งแรกที่ Teacher ปาจะพูดถึงคือ เรื่องของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตเด็กๆมาช่วยกันจำแนกนะคะว่ามีอะไรกันบ้างเราไปติดตามกันเลยค่ะ
สิ่งต่างๆ รอบตัวเรามีอยู่มากมายและแตกต่างกันไป ถ้าเรามองรอบๆตัวและสังเกตให้ดี จะเห็นว่าทุกอย่างที่อยู่รอบตัวนั้น สามารถจำแนกออกได้เป็นสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต ตัวอย่างเช่น แมวเป็นสิ่งมีชีวิต หนังสือเป็นสิ่งไม่มีชีวิต ปลาเป็นสิ่งมีชีวิต ตุ๊กตาหมีเป็นสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตนั้นจำเป็นจะต้องมีลักษณะสำคัญดังต่อไปนี้ คือ สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำเพื่อดำรงชีวิต สิ่งมีชีวิตจะตายเมื่อต้องขาดอาหารและน้ำเป็นเวลานาน สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศเอาไว้หายใจ สิ่งมีชีวิตไม่อาจอยู่ได้ถ้าไม่มีอากาศหายใจ สิ่งมีชีวิตสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเอง เช่น นกบิน ม้าวิ่ง เป็นต้น พืชก็มีการเคลื่อนไหวเช่นกัน แต่จะเป็นการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ จนทำให้เราสังเกตได้ยาก ตัวอย่างเช่น การโน้มเข้าหาแสงของพืช สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ สัตว์มีการสืบพันธุ์ เพื่อสร้างชีวิตใหม่ให้ดำรงเผ่าพันธุ์ไม่ให้สูญพันธุ์ สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลง และเมื่อสิ่งมีชีวิตโตขึ้น ก็จะดูเหมือนพ่อแม่หรือสิ่งมีชีวิตรุ่นก่อนหน้า สิ่งมีชีวิตต้องขับถ่าย สัตว์จำเป็นต้องขับของเสียออกจากร่างกาย เช่น เหงื่อ ปัสสาวะ อุจจาระ สำหรับพืชก็มีวิธีการขับของเสียออกโดยทางใบ สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ทั้งสัตว์และพืชต่างก็มีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับความเปลี่ยนแปลงของสภาวะแวดล้อม และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อการดำรงชีวิต สำหรับพืชนั้นจะสร้างสิ่งมีชีวิตใหม่ให้เหมือนกับตัวเอง โดยการสร้างเมล็ด เมื่อเมล็ดโตขึ้นก็จะกลายเป็นต้นกล้าหรือต้นอ่อน แล้วจากต้นอ่อนก็จะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่เหมือนกับตัวเองนั่นเอง สำหรับสิ่งไม่มีชีวิตนั้นจะมีลักษณะตรงข้ามกับสิ่งมีชีวิตทุกประการ นั่นคือ สิ่งไม่มีชีวิตไม่ต้องการอาหารและน้ำ หมาโยกไม่ต้องการอาหารและน้ำ ดังนั้นหมาโยกจึงเป็นสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตไม่ต้องการอากาศ แท็บเล็ตไม่ต้องการอากาศเพื่อหายใจ ดังนั้นแท็บเล็ตจึงเป็นสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตไม่สามารถเคลื่อนไหวเองได้ เปียโนเคลื่อนไหวเองไม่ได้ ดังนั้นเปียโนจึงเป็นสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการสืบพันธุ์ โทรศัพท์ไม่มีการสืบพันธุ์ ดังนั้นโทรศัพท์จึงเป็นสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการเจริญเติบโตและเปลี่ยนแปลง ร่มไม่มีการเจริญเติบโต ดังนั้นร่มจึงเป็นสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตไม่ต้องขับถ่าย กระเป๋าไม่มีการขับถ่าย กระเป๋าจึงเป็นสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ขวดน้ำไม่มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ขวดน้ำจึงเป็นสิ่งไม่มีชีวิต สิ่งไม่มีชีวิตนั้นยังสามารถแบ่งได้อีกเป็นสองแบบคือ สิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ดิน ทราย ดวงอาทิตย์ ก้อนหิน เป็นต้น และสิ่งไม่มีชีวิตที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น โทรทัศน์ รถยนต์ สมาร์ทโฟน เป็นต้น
ที่เด็กได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ สิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างคะ เช่นพืช ต้นไม้ต่างๆ ต้นกล้วย ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง หรือจะเป็นสัตว์ก็ได้นะคะ เช่น สุนัข แมว นก สิ่งไม่มีชีวิต เช่นอะไรบ้างคะ ที่เด็กๆเห็นบ้าง ที่เด็กเห็นอยู่นะคะ เช่น ทีวี โต๊ะ เก้าอี้ วันนี้ Teacher ปาจะให้การบ้านเด็กๆนะคะ ให้เขียนสิ่งมีชีวิตมา 5 อย่างนะคะ และสิ่งไม่มีชีวิตมา 5 อย่างนะคะ เขียนให้สวยๆนะคะ ส่งที่ครูประจำชั้นนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ